วันนั้นเธอโดนโจรเข้าเล่นงาน
ยอมซะโดยดี
แต่ด้วยความที่ว่าเธอเป็นสาวนักสู้ พวกโจรเลยทำอะไรเธอไม่ได้
เออ เออเออ โอ๊ย โอ๊ย
เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย ผีซาร่า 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 ผีซาร่า
กลิ่นอะไรอ่ะหอมจัง หอมจังเลย หรือว่าจะเป็นบ่อน้ำอมฤต หู หู
สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนๆคะเพื่อนๆเชื่อลูกผีปีศาจ หรือเรื่องราวอาถรรพ์กันบ้างไหมคะเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบ่อน้ำแห่งหนึ่งเราได้หยิบเรื่องราวผีเรื่องนี้มาเล่าให้เพื่อนฟัง แต่ก่อนที่จะชมคลิปนี้นั้นอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ก่อนนะคะกดติดตามช่องทาง YouTube ทางนี้ Facebook ทางนี้ IG TikTok ทางนี้ หลังจากนั้น ก็ไปชมคลิปกันเลยค่ะ
เฮ้ย นี่มันข่าวฆาตกรรมนี่หว่า หญิงสาวโดนฆาตกรรมชิงทรัพย์ เฮ้ย เฮ้ย
โอ๊ย
ตกใจหมด
เจ็บนะเฟ้ยอุตส่าห์จะแก้นิดหน่อยเองทำไมต้องมาตีอย่างนี้ด้วยอ่ะ ทำอะไรอยู่เนี่ย
เนี่ย เธอมาดูเนี่ยข่าวฆาตกรรมเยอะมากเลยอ่ะ เนี่ยเมื่อกี้ก็ฆาตกรรมศพชิงทรัพย์ คิดดูเยอะมาก
เออใช่ช่วงนี้ข่าวฆาตกรรมเยอะจริง พูดถึงฆาตกรรมเรามีเรื่องมาเล่าเรื่องมาเป็นแบบนี้ ซาร่าหรือผีบ่อน้ำมันเดิมทีเธอก็เป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งหน้าตาของเธอสวยงามจนไม่ว่าใครที่เดินผ่านต้องเหลียวมอง
หูสร้อยนายสวยนะวันเนี้ย
อยู่มาวันหนึ่งวันนั้นซาร่ากำลังเดินทางกลับบ้านจากการทำงานอันแสนเหน็ดเหนื่อย
สาวสวยไทยชอบครับ
ฝรั่งก็ชอบครับ
วันนั้นเธอโดนโจรเข้าเล่นงาน
ยอมซะโดยดี
แต่ด้วยความที่ว่าเธอเป็นสาวนักสู้พวกโจรเลยทำอะไรเธอไม่ได้
เออ เออเออ โอ๊ยเจ็บ
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ย
แต่คงเป็นเพราะการที่ทรงตัวไม่ดี ซาร่าเสียการทรงตัวหัวกระแทกพื้นตาย
เฮ้ย ตายปะเนี่ย
ลองเช็คดูว่าตายเปล่า
ได้เดี๋ยวลองเช็คดู
เดี๋ยวเช็คเองเมื่อกี้เธอเพิ่งล้างตูดมา เฮ้ย เร็วไปขออีกรอบหนึ่งโอเคนะ เฮ้ยตายจริง ไม่อิงนะยาย
เฮ้ยตายจริงเหรอแถวนี้คนผ่านเยอะอย่างนี้เราต้องทำลายหลักฐาน
แต่ตั้น นายไปที่ดีกว่านั้น ตรงนี้นี่แหละลึกดี
ทำลายหลักฐานด้วย
ไม่มีใครสังเกตหรอกนะ
ใช่ ไป
พวกโจรตกใจพาร่างของเธอโยนลงทิ้งบ่อน้ำในหมู่บ้าน
ไอ้หนักมากเลยสก้าผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่หนักเลยนึกว่าสำลี
โอ้ยไม่หนักอะไรของนาย เฮ้ย โห ยกแค่นั้นเรายกคนเดียวก็ได้
เห็นไหมบ่อเนี่ยลึกมาก
โอ้ทำลายหลักฐานได้ดีมากเลยอ่ะ
ดูโคตรลึกเลยดำปิ๊ดปี
โอ้โห ไปกันเถอะ
ไป
ตกกลาง บางก็ว่าได้ยินเสียงเธอเดินหรือลากของ
เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย ผีซาร่า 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 ผีซาร่า
เอาพาย ทำไมพายไม่เห็นตอบรับเราเลยอ่ะ เฮ้ย ผีซะล่า
บางก็ว่าได้กลิ่นน้ำหอมของเธอ
กลิ่นอะไรอ่ะ หอมจัง หอมจังเลย หรือว่าจะเป็นบ่อน้ำอมฤต
หู หู
บางก็ว่าเห็นเธอยืนอยู่ตามข้างถนน
เฮ้ย ทำไมผู้หญิงคนนั้นเอาผมปิดหน้า เออ ไม่มีอะไรหรอกมั้ง โอ้ย ทำไมมันปวดที่คอที่ไหล่จังเลยวะ โอ้ยปวดไปหมดทั้งตัวเลยอะ
แต่ที่หนักสุด คือเธอเดินตามคนที่ผ่านไป ซาร่า คอยหลอกหลอนผู้คนเพราะความแค้นที่ทำให้เธอต้องเสียชีวิตและคอยตามหาฆาตกรที่ฆ่าเธอเรื่อยมา
พร้อมเริ่ม
อุ้ย
เทปไหมอ่ะ
แล้วไม่มองพี่หน้าล่ะ แล้วก็กระเด็นไปข้างหลังพี่หน้าตีลังกา จระเข้ฟาดหาง
จระเข้ฟาดหางอุ้ย
ครบ แต่ว่ามันจังหวะพลาด
อ่ะผมรู้ครับคืออะไรเป้าขาด
เออนี่ตรงนั้น เชื่อใจ อ่ะนะเนี่ยเดี๋ยวออสการ์นะจะโดนเหยียบตานะปุ๊บยังไงต่อ
ทำรุนแรงกับผม
พี่น่าจะใส่เขา
โอ้ยด้วยอย่าลืมมันโอ้ย
เอาใหม่ตั้งแต่ต้น เอาเหยียบปุ๊บ เอาปุ๊บลงมา พี่น่าใส่เขา กระเด็นไปข้างหลัง พี่น่าตามไปเตะ ลงไปนอนลงไปนอน เอาลุกขึ้นมา ไตตันต่อไปไตตันโดนอันนี้
โอ้โห
พร้อมเริ่ม พร้อมเริ่ม ไม่ใช่พร้อมเริ่ม
เราเช็คเอง เทป
<laughs> เริ่ม
เฮ้ยตายจริง ไม่เองนะไอ้
อ่ะพร้อมเริ่ม
เฮ้ยตายจริงเหรอแถวเนี้ยคนผ่านเยอะ เอาใหม่ดิ
พร้อม
แม่ครับดุงนาย
ครับอ่ะพี่อามตีให้ด้วยอ่ะ ตีโดนนี่แต่ว่า หนีเลย
นายไม่ตอบรับเลยแล้วอ่ะ
เริ่ม พร้อม เริ่ม
โอ้ยทำไมมันปวดที่คอที่เขที่เอวที่ไหล่วะ โอ้ยปวดจังเลยเว้ย
เอามา
เฮ้ย ข่าวฆาตกรรมเหรอวะเฮ้ยทำไม
เนี่ย คุณพี่เรามีอะไรมาเล่า
พร้อม เงียบ
<laughs> เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนเรื่องราวเกี่ยวกับบ่อน้ำอาถรรพ์แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะเพื่อนนี่คือความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ แล้วชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ ติดตามช่องทาง YouTube ทางนี้ Facebook IG TikTok ทางนี้ หลังจากนั้นก็บายค่ะทุกคน ไปก่อนนะ